بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคนตระหนักทุกคนรับรู้ ว่าเราคือคนสองโลก เราต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าเรา ต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้เรารอดในวันที่เราไปนอนอยู่ในหลุมฝังศพ การที่เรา จะรอดในวันที่เรา กลับไปอยู่ในหลุมฝังศพนั้นก็คือ ตะอัรรอฟอิลัลลอฮ์ฟิรรอคอ ให้รู้จักอัลลอฮ์ ในขณะที่ รอคอมีความผาสุก มีทรัพย์สมบัติร่างกายสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้ กำลังนั้นน่ะให้เรารู้จักอัลลอฮ์ เมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์ในขณะที่ เรามีสุขภาพดีร่างกายสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้มีปัจจัยยังชีพ ยะริบกะฟิสซิดะห์ อัลลอฮ์ก็จะรู้จักเรา จะรู้จักท่านในขณะที่เกิดวิกฤต ยะนี อันนัลอับด อิซัตตะกัลลอฮ์ วะฮะฟิซะฮุดูดะฮู วะรออาฮุกูกะฮูฟีฮาลิรอคออิฮิฟะกัดตะอัรรฟะตะอัรรฟะบิซาลิกะอิลัลลอฮ์ ความหมายก็คือ แท้ที่จริงบ่าวนั้น ในเมื่อเขาดำเนินชีวิตในสภาพที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้ว นะ อัลลอฮ์และและเขารักษาขอบเขตที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ได้ขีดเอาไว้ และรักษาสิทธิต่างๆของอัลลอฮ์ นะครับในขณะที่ รอคออยู่อย่างสุขสบายในดุนยาฟะกัตตะอัรรฟะบิซาลิกะอิลัลลอฮ์แน่นอนเหลือเกิน ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เขารู้จักอัลลอฮ์แล้ว นะครับเข้าใจในอัลลอฮ์แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วล่ะ วะซารอ บัยนะฮูวะบัยนะร็อบบิฮิมะริฟะตุนคอส ก็กลายเป็นว่าในระหว่างเขา ในระหว่างพระผู้เป็นเจ้าเขาก็จะกลายเป็นมะริฟะตุนคอส หมายความว่าเป็นเด็กเส้นเอาง่ายๆเป็นเด็กเส้นของอัลลอฮ์ในดุนยาในอาคิเราะห์ เราอย่าคิดว่าเด็กเส้นนะมีเฉพาะในดุนยาอย่างเดียว ในอาคิเราะห์ก็มีทีนี้ใครที่จะเป็นเด็กเส้นของอัลลอฮ์นั้น ไม่ว่าอัลลอฮ์จะใช้อะไร ไม่ว่าอัลลอฮ์จะห้ามอะไรก็ตาม เขาจะพูดได้สองอย่างว่า สามิอานา วะอะตออานา เราเชื่อฟังแล้วและเราปฏิบัติตามแล้ว เบาคนใดมีคุณลักษณะอย่างนี้แน่นอนครับพี่น้อง จะยกมือขอดุอาจะเกิดวิกฤตจะวิกฤตมันจะหนักหนาสากันแค่ไหนก็ช่าง นะยกมือขอดุอากับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะไม่ให้กลับมือเปล่าอัลลอฮ์ว่าฉันรู้จักบ่าวคนนี้ เวลาฉันให้เขาปัจจัยยังชีพในการดำเนินชีวิตให้มีสุขภาพดีอะไรดีเขาใช้ไปกับการต่ออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะรออาละฮูตะอัรรุฟะฮูอิลัยฮิฟิรรกอ และก็เขารักษา นะครับก็คือรักษาอันนี้ก็คือ รักษาอัลลอฮ์ ก็คือเข้าใจในอัลลอฮ์ในขณะที่อัลลอฮ์ให้ริซกี เยอะแยะมากมายก่ายกอง วะนัจญาฮู มินัสซะดาอิดบิฮาซิฮิลมะริฟะห์ และ นัจญาฮู เขาก็จะรอดพ้น จากการวิกฤตที่อัลลอฮ์ให้เกิดกับเขา นะในเนื่องจากว่าตอนดีเราไม่ลืมอัลลอฮ์พอเกิดวิกฤตอัลลอฮ์ก็ไม่ลืมเรา ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฟะมันอามาลัลลอฮะบิตตักวา วัตตออะติ ฟีฮาลิรอคออิฮิ อามาละฮุลลอฮุบิลลัตฟิวะอิอานะติฟีฮาละติซิดดะ ซิดดะติฮิ ใคร ที่ปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ ด้วยความยำเกรง ด้วยการเชื่อฟัง ในขณะที่เรามีความสมบูรณ์ทุกอย่างในดุนยาที่อัลลอฮ์ให้ อามาละฮุลลอฮุบิลลัตฟิวัลอิอานะติ ฟีฮาลิซิดดะติฮิ อัลลอฮ์ก็จะปฏิบัติต่อเขาด้วยความละเมียดละไมและด้วยการช่วยเหลือเขาในขณะที่เกิดวิกฤต กับเขาในดุนยานี้ อันอบีฮุไรเราะตะ อันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านอบีฮุไรเราะห์ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านนบีกล่าวว่า มัน ซัรรอฮู อายัสตะญีบัลลอฮุละฮูอิดัสซะดาอิด ฟันยุกซิริดดุอาฟิรรกอ ใครก็ตามที่เป็นความสุขให้กับเขา ในการที่จะให้อัลลอฮ์ตอบรับเขา ขออะไรก็ช่างอยากจะให้อัลลอฮ์ตอบรับเขาเนี่ย ในขณะที่เกิดวิกฤต ก็จง ทำให้มาก ในการขอดุอาในขณะที่เรามีความสุข เพราะ ความสุขเหล่านั้นน่ะ ถามว่าใครเล่าเป็นผู้ให้ ใครเล่าเป็นผู้ให้ นะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกอลัดดุฮากบินเกส ท่านดอฮากบินเกส กล่าวว่า อุซกุรุลลอฮะฟิรรคอ ให้ท่านทั้งหลายจงรู้จักอัลลอฮ์ ในขณะที่มีความสุข นะครับคิดถึงอัลลอฮ์ในขณะที่มีความสุข ยัซกุรกุมฟิชชิดดะห์ อัลลอฮ์ ก็ จะรู้จักท่านในขณะที่เกิดวิกฤต นะนี่คือใครพูดครับดอฮักบินเกส วะอินนะยูนุสอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลาม แท้จริงท่านนบียูนุส อะลัยฮิสสลามนั้น นะกานะยัซกุรุลลอฮะตะอาลา เขา เป็นคนที่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะลัมมาวะกะอาฟีบัตนินเฮาต์ ในเมื่อว่า เขาได้ตกไปอยู่ในท้องป่า นะครับที่นบียูนุสเนี่ยทำหน้าที่ในการเผยแผ่ ทำหน้าที่ในการเรียกร้อง ให้คนมาปฏิบัติ เชื่อมั่นอีหม่านต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับ ก็มีคนที่เชื่อฟังท่านเนี่ยน้อยมาก นะ ท่านก็จึงเสียใจ แล้วก็ ออกเดินทางออกจากถิ่นฐานที่ท่านอยู่ แล้วก็ ลงทะเล ลงเรือไปในทะเล ทีนี้พอลงเรือไปแล้วเนี่ย เรือนั้นมันจะอับปาง กัปตันก็บอกว่า ต้องจับฉลาก ถ้าใครเป็นบุคคลที่ฉลากไปโดนกับเขา คนคนนั้นก็จะถูกลงถูกโยนลงทะเล ฉลากก็ไปโดนกับนบียูนุส อะลัยฮิสสลาม พี่น้องครับนบียูนุสก็ถูกโยนลงทะเล อยู่ในทะเลเนี่ยหนึ่งอยู่ในท้องปลา สองอยู่ในความ อยู่ในทะเล สามตอนกลางคืนก็อยู่ในความมืดมิด สามอย่างด้วยกัน พี่น้องทีนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมหาเดชานุภาพได้กล่าวไว้ ฟะลาลา อันนะฮูกานะมินัลมุซับบิฮีนะ ลาลาบิซาฟีบัตนิฮีอิลายามิยุบะซูน ความหมายก็คือว่า หากว่าเขาไม่ได้เป็นหนึ่งในหมู่ผู้เสสสองสดุดีแล้วแน่นอนเขาก็จะอยู่ในท้องปลาตลอดไป ก็แสดงให้เห็นว่า ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามนั้น ในขณะที่อยู่ ในการทำหน้าที่นั้นท่านได้สรรเสริญอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ในช่วงที่สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตท่านนบียูนุสก็ขอในท้องปลาสุดท้ายปลาก็มาคาย ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับในขณะที่เรา จะได้รับสิ่งพิเศษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้น ให้ถามตัวเองว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เราได้แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.